สวัสดีค่ะ พบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากทางเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ประกาศเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องรับสมัครบุคคลเพื่อการสรรหา และการเลือกสรรเป็นพนักงานจ้าง โดยเทศบาลเมืองตะพานหินมีความประสงค์จะรับสมัครบุคคล เพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานจ้าง ประเภทพนักงานจ้างทั่วไป ในตำแหน่งต่อไปนี้ ตำแหน่งยามสำนักปลัดเทศบาลรับจำนวน1อัตรา ตำแหน่งพนักงานดับเพลิงสำนักปลัดเทศบาลรับจำนวน1อัตรา ตำแหน่งคนงานกองช่างรับจำนวน1อัตรา ตำแหน่งคนสวนกองช่างรับจำนวน1อัตรา และตำแหน่งภารโรงกองการศึกษารับจำนวน1อัตราค่ะ ขอให้ผู้ประสงค์จะสมัครเข้ารับการเลือกสรรติดต่อสอบถามขอใบสมัครและขอทราบรายละเอียดและยื่นใบสมัครได้ที่งานการเจ้าหน้าที่ฝ่ายอำนวยการสำนักปลัดเทศบาลชั้น1เทศบาลเมืองตะพานหินโดยติดต่อสมัครได้ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 18 กันยายน 2567 โดยติดต่อได้ทุกวันเว้นวันหยุดราชการค่ะ ประกาศการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหินเรื่องระวังถูกโจรกรรมมาตรวัดน้ำประปา โดยในขณะนี้มีกลุ่มมิจฉาชีพตระเวนก่อเหตุโจรกรรมลักขโมยมาตรวัดน้ำตามบ้านของลูกค้าการประปาบริเวณอำเภอตะพานหินซึ่งได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและทรัพย์สินของทางราชการเสียหาย ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากกรณีลักขโมยมาตรวัดน้ำดังกล่าวการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหินจึงขอความร่วมมือจากประชาชนผู้ใช้น้ำโปรดเพิ่มความระมัดระวังสอดส่องตรวจสอบดูแลมาตรวัดน้ำของท่านโดยเฉพาะอาคารพาณิชย์บ้านเช่าหรือบ้านที่ไม่มีผู้พักอาศัยหรืออยู่ห่างไกลจากชุมชนหากพบเห็นสิ่งผิดปกติบุคคลแปลกหน้าที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เข้าใกล้หรือกระทำการใดๆกับมาตรวัดน้ำขอให้แจ้งการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหินทราบทางหมายเลขโทรศัพท์ 056-621-210 หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่โดยเร็ว ตลอดจนร้านรับซื้อของเก่าที่รับซื้อมาตรวัดน้ำก็ขอให้ท่านสังเกตความผิดปกติของผู้ที่นำมาขายด้วยค่ะและขอให้เรียกดูเอกสารหลักฐานต่างๆซึ่งหากเป็นมาตรวัดน้ำที่ถูกโจรกรรมมาผู้ซื้อจะมีความผิดฐานรับซื้อของโจรค่ะ อันหนึ่งถ้าหากท่านยังไม่มีความจำเป็นในการใช้น้ำประปาภายในบ้านหรืออาคารที่ไม่มีผู้พักอาศัยก็กรุณาติดต่อขอฝากมาตรวัดน้ำชั่วคราวและก็ต้องขอขอบคุณที่ได้ให้ความร่วมมือมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากบริษัทอรินกิจสยามจำกัดเรื่องลดค่าใช้จ่ายลูกค้าถ่ายน้ำมันเครื่องราคาพิเศษ ด้วยบริษัทอรินกิจสยามจำกัดขอเชิญลูกค้ารถยนต์ทุกรุ่นทุกแบบรับบริการตรวจสภาพรถเพื่อความพร้อมก่อนการใช้งานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถเก๋งอายุ 5 ปีขึ้นไป ราคาเริ่มต้นที่ 750 บาทรถกระบะอายุ 5 ปีขึ้นไป ราคาเริ่มต้นที่ 1,180 บาทพบกันที่โชว์รูมตะพานหินในวันที่ 20 กันยายน 2567 นี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 15 นาฬิกาค่ะ บทความเพื่อสุขภาพจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินเรื่อง 29 กันยายน วันหัวใจโลก วันที่ 29 กันยายนของทุกปีเป็นวันหัวใจโลกโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยและของประชากรโลกโดยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกกลุ่มวัยสาเหตุเกิดจากหลอดเลือดไปเลี้ยงที่หัวใจตีบตันขาดความยืดหยุ่นเนื่องจากการสะสมของไขมันโปรตีนที่บริเวณผนังด้านในของหลอดเลือดค่ะ ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่มีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดคืออายุ เพศ ประวัติครอบครัว ระดับความดันโลหิต ระดับน้ำตาลในเลือด ระดับไขมันในเลือด ภาวะอ้วน โดยโรคนี้มักเป็นโรคแทรกซ้อนในผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง ความเสี่ยงจะเพิ่มมากขึ้นเมื่อผู้ป่วยมีความเครียดหรือไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ วันหัวใจโลกจัดขึ้นเพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของโรคหัวใจ ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของประชากรโลก วันนี้คมชัดลึกออนไลน์ก็จะพามาทำความรู้จักกับโรคหัวใจกันค่ะ โรคหัวใจโดยทั่วไปจำแนกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ได้แก่กลุ่มที่มีความผิดปกติของโครงสร้างหัวใจ เช่นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ลิ้นหัวใจตีบหรือรั่ว กลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือด เช่นหลอดเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบตัน กลุ่มที่มีการนำไฟฟ้าหัวใจผิดปกติ เช่นโรคหัวใจเต้นพริ้ว เป็นต้น อาการที่เสี่ยงเป็นโรคหัวใจ คือจะมีอาการเจ็บหน้าอก ลักษณะอาการเจ็บหน้าอกที่ชวนสงสัยว่าอาจเกิดจากโรคหัวใจขาดเลือด ได้แก่เจ็บแน่นคล้ายถูกของหนักทับ มักเป็นบริเวณกลางอก ไม่สามารถระบุจุดที่ปวดมากที่สุดชัดเจนได้ อาจมีร้าวไปที่ไหล่ สะบัก ขากรรไกร แขนซ้ายด้านใน หรือแขนทั้งสองข้าง จะมีอาการเหนื่อยใจสั่น ผู้ป่วยจะหายใจเร็วและตื้น ทำกิจกรรมได้อย่างจำกัด อาการเขียวเกิดจากออกซิเจนในเม็ดเลือดแดงลดลง อาจมีภาวะเขียวให้เห็นได้ ทั้งริมฝีปาก ใบหน้า หรือปลายมือปลายเท้า และจะมีอาการวูบหน้ามืด หรือหมดสติ แล้วถ้าอยากจะเริ่มดูแลหัวใจในวันหัวใจโลก ท่านจะต้องทำอย่างไรบ้างนั้น ท่านควรออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีต่อครั้ง 5 วันต่อสัปดาห์ หรือ 150 นาทีต่อสัปดาห์ ให้ควบคุมน้ำหนัก งดสูบบุหรี่ งดดื่มแอลกอฮอล์ เลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อหัวใจ ได้แก่พวกธัญพืช ถั่ว ผัก ผลไม้ ปลา ลดการบริโภคเนื้อแดง เลือกทานแต่ไขมันดี และจัดการกับความเครียด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินค่ะ สำหรับท่านใดที่มีข่าวสาร ต้องการให้เทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์ สามารถส่งตรงได้ที่งานประชาสัมพันธ์ชั้น 2 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกช่องทางการติดต่อของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Line YouTube หรือ TikTok แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ